สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับสกิน Zanis Gentleman กันนะครับ ซึ่งสายฟรีหรือผู้เล่นใหม่ก็สามารถทำได้นะครับ โดยเริ่มจากกดไปที่โหมดปกติครับ ไปที่แคมป์ฝึก ไปที่ฝึกสอน แล้วก็ทำภารกิจ 5 อย่างนี้ให้ครบนะครับ เท่านี้ก็จะได้รับสกินแล้วครับ เดี๋ยวผมจะบอก trick แต่ละด่านให้นะครับ เผื่อช่วยให้ทำได้เร็วขึ้นครับ โดยเริ่มจากด่านแรกก่อนเลยนะครับ ซึ่งด่านแรกนั้นจะเป็นด่านที่ทำนานที่สุดจาก 5 ด่านครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วครับ
ป้อมคุณถูกโจมตี
ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการฝึกเล่นใหม่คล้ายๆตอนเล่นแวนนะครับ
รีบไปป้องกันเร็วเข้า ใช้ปุ่ม วิ่งตามลูกศรไปยังจุดที่กำหนดปุ่มดีมาก
แต่เปลี่ยนเป็นเทลกับน้ำ แล้วก็ทำตามที่โหมดฝึกบอกเลยนะครับ
วิ่งตามลูกศรไป skill จะรุนแรงกว่ายอดเยี่ยม คุณเลเวล2แล้ว ลองใช้ skill ใหม่ดูสิ คุณเลเวล4แล้ว เตรียม skill ultimate กันเลย ฮีโร่ศัตรูปรากฏตัวแล้ว เตรียมตัวให้ดี ไอเทมจะทำให้คุณ
You've become much stronger. Now attack the enemy hero.
You have defeated an enemy. กดปุ่มนี้เพื่อฟื้นฟู HP ให้กับฮีโร่ของคุณ นี่คือป้อมฝ่ายศัตรู หากทำลายฐานศัตรูได้ จะได้รับชัยชนะทันที โจมตีป้อมศัตรู
ซึ่งสามารถทำให้ด่านไปได้เร็วขึ้นนะครับโดยการให้เราไปยืนแท้งนะครับ
พันธมิตรของคุณพร้อมบุกแล้ว ทำลายป้อมศัตรูลงซะ
ซึ่งเมื่อเราใกล้ตายนะครับ มันจะฮิวเลือดให้อัตโนมัติครับ ทำให้สามารถจบเกมได้เร็วขึ้นครับ
หากถูกป้อมโจมตี ให้รีบหนีออกมาจากระยะของป้อมทันที
Above the rest. Your team has destroyed a tower.
โจมตีฐานศัตรู
Dominating. I stand double kill. Ace. Triple kill. Above the rest.
ต่อไปเป็นด่าน2นะครับ ซึ่งด่าน2นั้นจะง่ายมากครับ เพียงแค่กดสกิล Recovery นะครับ แล้วเดินไปเก็บแพ็คฮิลหลังป้อมนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้เลือดเต็มนะครับ เพราะว่าเวลากด Recovery แล้วไปเอาเลือดหลังป้อมเลือดจะเหลืออีกประมาณนิดหน่อยนะครับ ต้องรอให้มันฮิลครับ ส่วนด่านที่3นะครับ จะเป็นการวาร์ปกลับบ้านเฉยๆไม่มีอะไรเลยครับ ด่านที่ 4 นะครับจะเป็นการกดตี creep แล้วก็ตีป้อมแค่นี้ครับ ส่วนด่านที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นการดันป้อมครับ ก็เดินเข้าไปแล้วก็แทงป้อมแบบเหมือนด่านที่ 1 เลยครับ เพียงเท่านี้ก็รับ skin Zanis ได้แล้วครับโดยการกดที่ขวาบนครับ นี่ครับได้มาแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ